ก็สวัสดีนะคะ วันนี้ทีมงานอีแตนอู่อนันต์การช่างนะคะ ก็มีอีกหนึ่งคลิปวิดีโอมาฝากกันนะคะ วันนี้ก็ขอนำเสนอนะคะ อีกหนึ่งผลงานนะคะ กับรถอีแตนนะคะรถเกษตรไทยแลนด์ผลิตโดยฝีมือคนไทยนะคะ ใช้งานเกินคุ้มลดต้นทุนในการขนส่งนะคะ ก็สโลแกนนี้ เป็นสโลแกนที่ใช้ได้เลยแน่นอนนะคะ ก็เป็นรถอีแตนคันนี้นะคะ เป็นรุ่นบิ้กจัมโบ้นะคะ เป็น รถอีแตน6ล้อไม่ดัมนะคะคันนี้ก็สามารถรองรับน้ำหนักการบรรทุกได้อยู่ที่ไม่เกินนะคะ ประมาณ8 ถึง 10 ตันนะคะ รุ่นนี้ ก็ เป็นกระบะกว้าง 2 เมตรนะคะ สูง1.50 เมตรนะคะ กระบะยาวอยู่ที่ 4 เมตรนะคะคันนี้เป็นเพลาท้ายคันหน้าของ Isuzu 115 นะคะ NPR นะคะ ในส่วนของโหมด ไฟท้ายนะคะ ระบบ ไฟสะท้อนแสงนะคะ ก็ จัดให้ตามคำขอนะคะ ในโทนของลูกค้าที่เป็นออกมา แนวโทนขาวนะคะ ก็ คันนี้นะคะ หล่อพร้อมลุยแล้วนะคะ เป็นกระบะอลูมิเนียมนะคะ แล้วก็ตัวล้มลุกด้านบนนะคะสำหรับ ไว้ขนงานพืชเกษตรก็เช่นอ้อยนะคะ ก็คันนี้ก็ต้องขอขอบคุณกับอีกหนึ่งความไว้วางใจนะคะ ที่ทางลูกค้าได้มอบให้นะคะ ก็จากทางโซนลูกค้าอำเภอสามชัยจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ก็ รถรุ่นนี้นะคะ ก็ไปเปิดตลาดได้ดีมากๆนะคะ ก็เป็นที่ยอมรับของลูกค้าเรานะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ก็มาชมสเปคช่วงล่างกันนะคะคันนี้เป็นกระทะขอบ 16 นะคะยาง 750 นะคะ ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะคะ เป็นชุดแหนบ 7 เซนนะคะ เสริมหนาให้ด้วยนะคะเหมือนเดิมนะคะ กับโครงสร้างแน่นๆงานเชื่อมเนียนๆนะคะคันนี้ เป็นเพลาท้ายคันหน้าของ Isuzu 115 ชุดแหนบ 7 เซนเสริมหนาให้ด้วยนะคะ ล้อไหลมีแถมให้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวระบบแต่ลมนะคะ คันนี้เป็นเกียร์ Toyota 3L slow กลาง เซิร์ฟ low high นะคะ low high ช้ากะเร็วนะคะ เป็น เกียร์กับ slow ที่ใช้งานง่ายนะคะ ที่ลูกค้าให้การตอบรับมานะคะ ใช้งานง่ายออกไร่ก็คล่องนะคะ ด้วยระบบตัว slow ของเขานะคะ ก็ขนหนักนะคะ เราไม่ต้อง turn เกียร์นะคะ เราใช้ low ออกจากไร่นะคะได้เลยนะคะสำหรับขนหนักออกจากไร่ เป็นเครื่องคูโบต้า 15 แรงครึ่งนะคะ คันนี้ระบบไดสตาร์ทในตัวนะคะ ระบบเบรกมือ ระบบพวงมาลัย power นะคะ เกียร์ของเขาก็เบาคล่องตัวนะคะ ไม่หนักเครื่องนะคะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะ เป็นอีกรุ่นที่ได้รับความนิยมนะคะ จากทางลูกค้าจาก กาฬสินธุ์อำเภอสามชัยนะคะ ก็ยังไงวันนี้ อีแตนอู่อนันต์การช่างนะคะ ก็ต้องขอฝากอีกหนึ่งผลงานนะคะ มาให้ ลูกค้าหรือเกษตรกรนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหารถเกษตรอยู่นะคะ ก็ อยากให้อีแตนอู่อนันต์การช่างนะคะ เป็นอีกหนึ่งแนวทางเลือกนะคะ เพราะว่าเราใช้ประสบการณ์จริงนะคะ เกี่ยวกับ เครื่องจักรกลการเกษตรนะคะนำมาพัฒนาแล้วก็ผลิต ให้กับรถของเราแต่ละคันนะคะ ที่ออกไปนะคะ เรามีแบบแล้วก็ฐานล็อกเฟรมนะคะ ขั้นตอนการผลิตเป็นยังไง ก็อยากให้ลูกค้าได้มาเยี่ยมชมนะคะ ที่ฐานการผลิตของเรานะคะ ก็เลขที่ตั้งนะคะ 201 นะคะ เส้นถนนชัยภูมิสีคิ้วนะคะ ฐานการผลิตที่ชัดเจนนะคะ ทุกขั้นตอนการผลิตเราจะลุยกันอยู่ที่ฐานทั้งหมดนะคะ ทุกขั้นตอนว่าเป็นยังไงก็อยากให้ลูกค้าได้มาเยี่ยมชมกันนะคะ แล้วก็รุ่นไหนตอบโจทย์ได้ทีมงานเรามีความยินดีมากๆนะคะ บริการหลังการขายนะคะ เราก็ดูแลเป็นพิเศษนะคะสำหรับ การรับประกันนะคะ หลังการขายของเรานะคะ ก็เป็นยังไงขั้นตอนเป็นยังไงก็อยากให้แวะเวียนมาเยี่ยมชมแล้วก็พูดคุยกันนะคะ รุ่นไหนตอบโจทย์ได้ก็ยินดีค่ะ ทีมงานเรามีความยินดีนะคะ เล็กแล้วก็พี่อนันต์นะคะ คอยต้อนรับนะคะคันนี้นะคะยางหน้า 750 นะคะ เป็นเครื่องระบบไดสตาร์ทในตัวนะคะ 15 แรงครึ่งนะคะ แล้วก็อะไหล่ทุกชิ้นส่วนนะคะ เราสามารถถอดได้นะคะ เพราะว่าเราจะ ใช้ทำการนะคะน็อตยึดชิ้นส่วนอะไหล่แต่ละจุดนะคะ เพื่ออะไรคะเพื่อบางทีเผื่อรถของลูกค้ามีปัญหาอยู่กลางไร่นะคะ เราก็สามารถแก้ไขได้ตรงจุด แล้วก็ใช้เวลาน้อยมากนะคะ เพื่อที่จะทำการแก้ไขแล้วก็ซ่อมบำรุงกันต่อไปนะคะ คันนี้ก็จะเป็นตัวเบรกลมซาลาเปานะคะ เพื่อความแม่นยำในการเบรกนะคะสำหรับตัวนี้ก็เป็นตัวบิ้กจัมโบ้ตัวท็อปนะคะ ต่อท้ายคันหน้าของอีซูซุ115นะคะ ชุดแหนบ7เซนนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทางลูกค้าจากสามชัยนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงติดตามผลงานทาง YouTube ได้นะคะ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ชิ้นส่วนอะไหล่สามารถถอดได้ทั้งหมดนะคะ โอเค อันนี้ จัดให้ตามคำขอแล้วนะคะสำหรับหนุ่มบิ้กจัมโบ้ของเรานะคะ พร้อมที่จะออกไปลุยแล้วก็ออกไปผจญภัยกันนะคะ กับ ลูกค้าทางโซนสามชัยกาฬสินธุ์นะคะ ก็ติดตามผลงานได้ทาง YouTube Facebook แล้วก็แฟนเพจนะคะ อีแตนอู่อนันต์การช่างนะคะ เล็กเบอร์โทรก็ 0892411962 นะคะ ก็ ฝากผลงานวันนี้ มา ทักทายกันนะคะ โอเค ก็ สมบูรณ์พร้อมออกจะไปลุยแล้วนะคะ ป้านัน คันนี้เป็นตัวระบบไดสตาร์ทในตัวนะคะ เราก็สามารถ ติดสตาร์ทเครื่องได้เลยนะคะ ติดเครื่องลองระบบแตรลมให้หน่อย ระบบไฟส่องสัญญาณจราจรก็ สมบูรณ์นะคะ โอเค วันนี้เล็กมาทักทายไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ